ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีฝนหยุดตกก็เลยมาชมที่สวนอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้า อ่ะ กล้วยน้ำว้าก็คือ เออ มีประโยชน์มากนะคะ แต่ข้อเสียเขาก็มีอยู่นิดหน่อยเอง แต่ความเป็นประโยชน์มีมากมายอย่างหัวปีเนี่ย ค่ะ ว่าลูกเขาออกหมดทุกชั้นทุกชั้นแล้วก็หัวปีสามารถเอาไปต้มทานนะคะ หรือแกงเลียง เหมาะสำหรับหญิงที่คลอดบุตรใหม่ๆนะคะ ก็จะทำให้มีน้ำนมนะคะ ก็เราสังเกตง่ายๆนะคะ เวลากล้วยจะออกเนี่ย จะออกหน่อแบบเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวดูก้านเขานะคะ เขาจะมีใบตรงๆขึ้นมาเป็นสั้นๆน่ะอยู่ใบหนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ คือสัญลักษณ์ของหัวปีเริ่มงอกนะคะ อ่า ค่ะ ก็สมบูรณ์มาก เพื่อนๆดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ฝีมือล้วนๆค่ะ ปลูกตั้งแต่โควิดแรกนะคะ <laughs> อ่า พอดีอยู่บ้านก็เลยเออปลูกกล้วยดีกว่านะ อันนั้นมีตั้งสิบหวีนะคะ ค่ะ ก็ความสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ อันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้น แต่ที่สำคัญคือถ้าเราอยากรู้ว่าหัวปีออกเมื่อไหร่ก็เราสังเกตดูจะมีใบสั้นๆน่ะแทงตรงกลางออกมานะคะ ก็หัวปีก็เริ่มงอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นความสมบูรณ์กันค่ะ ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ช่วงโควิดก็เลยตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างก็เลยปลูกกล้วยเอาไว้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะแยกกลีบของเขาออกเป็นชั้นๆ ชั้นๆ แบบนี้ค่ะ แล้วกล้วยเขาห่อไว้เนี่ยค่ะ ที่ห่อๆแบบนี้ค่ะ ก็จะมีกล้วยอยู่เนี่ย อ่า เดี๋ยวเขาก็ผลิเขาเองนะคะ เขาจะห่อกล้วยอยู่ข้างในเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็สรรพคุณมากมายนะคะ ลดความอ้วนได้ ตอนเช้าตื่นมาทานสองผล แต่อย่า อย่าเละมากนะคะ นี่ อันนี้ก็ออกอีกต้นหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีแบบก้านสั้นๆขึ้นจริงๆตรงกลางอะ แล้วนั่นน่ะหัวปีก็เริ่มออกนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นก้านสั้นอยู่อันนึงเป็นใบของเขานะคะ ก็ ก็สมบูรณ์มากนะคะ แตกลูกแตกหลานเพียบค่ะ เลี้ยงง่ายด้วยเพื่อนๆ ปลูกทิ้งเลย แล้งก็ได้แต่อย่าแล้งมากนี่ อันนี้คือต้นใหญ่มาก ใหญ่เท่า เท่าขาเลยขาคนอีกนะคะ เนี่ยใหญ่มาก อ้วนมาก สมบูรณ์นะคะ ความสมบูรณ์ของเขา แล้วเขาก็จะแตกหน่อแทงออกมาแบบนี้นะคะ ต้นอ่อนๆ เนี่ยค่ะ อ่า ก็ขยายพันธุ์ง่ายมาก เขาจะขยายของเขาเอง แต่บางทีมีน้ำซาวข้าวก็เอามาลดให้เขานะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้กินผลผลิตมากๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็ต้อง เอ่อ หมั่นเอาสารอาหารมาใส่เขา เช่น บางทีเราทำน้ำถั่วเหลืองเนี้ย เราก็เอากากอะน้ำอะมาล้างใส่ ใบเขาจะห่อเป็นอย่างนี้นะคะ ใบยอดของเขานะคะเพื่อนๆ ห่อแบบเนี้ย สวยอะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่ ส่วนใบของเขาเนี่ยเอาไปทำขนมได้นะ เอาไปห่อแบบเป็นห่อหมก แล้วก็ห่อรองทำขนมตาล ขนมเทียนนะคะ ขนมเข่งอะไรเงี้ย คือประโยชน์เยอะก็เลยปลูกไว้อะ แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นหลายต้นแล้วปลูกตั้งแต่สองต้นนะคะ ดูค่ะต้นสูงมาก ก็ภูมิใจพอสมควรนะคะ ปลูกกล้วยสำเร็จ ดูดิสวยมากเลย เออ เนี่ยค่ะ หัวปี ส่วนหัวเดี๋ยวร้อยกล้วยหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอันเนี้ย อันเนี้ยรอยตัดหัวปีออกไปละ คือเขาสุดละ กล้วยเขาสุดละ สุดละ ส่วนกล้วยเนี่ยพอผลใกล้สุกเอาไปต้มคลุกมะพร้าวนะคะ โรยน้ำตาลหน่อยก็ แซ่บมาก ค่ะ อ่า อันนี้คือยอดของเขานะคะเพื่อนๆ ก็ประโยชน์เยอะ ถ้าใครมีพื้นที่ว่างๆก็ปลูกกล้วยไปเลย ปลูกต้นนึงเนี่ย เตรียมตัวได้เลย ขยายมหาศาลเลยค่ะเนี่ย ดูดิคะ เขาแตกเขาเองไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนู่นน่ะ นู่น ข้างในก็มีอีกค่ะ เนี่ยค่ะ แตกเองเลยปลูกแค่สองต้นเองนะคะ เออ กลายเป็นเยอะไปหมดเลยค่ะ อันนี้อีกต้นนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอเวลาเขาเยอะเราก็ขยายค่ะ คือ ใบของเขาอ่ะมันก็มีประโยชน์เยอะอ่ะ ขายได้นะใบอ่ะ ก็คนเข้าไปทำห่อหมกทำขนมกันนะ แล้วดูใบใหญ่ๆเนี่ย เราไม่แตกด้วย เห็นไหมคะ ใบสวยงามมากค่ะ อ่า กล้วยน้ำว้าไทยนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะด้วย อ่า เราก็ไปศึกษาดูว่าทานยังไง ทานเวลาไหนนะคะ ค่ะ ที่ที่สำคัญหัวปีนี่มีคนจองแล้ว <laughs> พอดี เขาคลอดน้อง <laughs> แล้วเขาก็เอออยากอยากทานเดี๋ยวจะให้ดูใบเลยสวยงามมาก คุณดูต้นก็สูง สูงเกือบถึงสายไฟนู่นนะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะสังเกตดูมันจะมีใบเล็กๆแทง ถ้าเราอยากรู้ว่ากล้วยอ่ะ เราหัวปีจะออกเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีใบเล็กๆอะแทงขึ้นมาใบหนึ่ง แล้วก็สุดอยู่เท่านั้นน่ะ ดูจากต้นนี้ก็ได้มีตัวอย่างทั้งสองอัน เนี่ย เห็นไหมคะ อ่า จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เหมือนสิบเอ็ดก้านอะ เตรียมตัวออกได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะห่อเขาออกมาใหญ่เนาะเนี่ย ภูมิใจเหมือนกันไม่เคยปลูกกล้วยออกเลย ค่ะ อืม ตอนนี้ก็ออกเยอะเลย แล้ววันนั้นขยายมาตรงนี้ค่ะ จริงๆเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนะคะ ค่ะ พอเยอะแล้วเราก็ขยายมาไว้ตรงเนี้ย เพราะว่าใช้ใบด้วย พอดีเพื่อนบ้านทำขนมไทยก็เลยปลูกเพื่อขายใบด้วยนะคะ อ่า ค่ะ แล้วตรงนี้อีกนะคะ ตัวนี้ใส่ไอ้นี่ไว้ไม่ได้ลงดินค่ะ ก็เลยโตเท่านี้ ค่ะ แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ อ่า อันนี้ก็เลี้ยงออกราก รากสวยงามมาก ค่ะ อ่า อันนี้อีกต้นหนึ่ง ค่ะ อ่าพยิมเหยียบกิ่งไม้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ใบสดสวย ใบสีเขียวอ่อน อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ พร้อมใช้ใบได้เลย ใบใหญ่ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวมีสองต้นแอบอีกสองต้นนะคะ ค่ะ มามุมนี้เราลงไว้อีกสองต้นนะคะ ก็คือจะบอกว่าคุณปลูกกล้วยแค่ต้นเดียวอะสามารถขยายออกมาเยอะมาก พอดีเราตัดก้านขายไปนะคะ ก็เขาทำห่อหมกทำขนมอะไรต่างๆเนี้ยใช้ใบเยอะแล้วพอดีใบที่บ้านอะใบใหญ่แล้วก็คือสายพันธุ์กล้วยอะบางบาง บางใบอะเวลาทำขนมอะก็แตกเวลาห่อแต่อันเนี้ยมันเหนียวไม่แตก ใบกำลังดีถ้าใบหนามากห่อก็จะแตกนะคะก็ใบสวยงามนะคะ ค่ะก็จะบอกว่า กล้วยน้ำว้าประโยชน์ แล้วลำต้นก็ให้หมูกินได้จะบอกว่าลำอ่าเดี๋ยวพอกล้วยออกเนี่ยเราก็ตัดลำต้นได้เลยเพราะว่าต้นหนึ่งออกกล้วยได้แค่เพียงครั้งเดียวนะคะ อ่า ก็ ใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกกล้วยเถอะมีประโยชน์เยอะคุณทานเองก็มีประโยชน์เอาไปต้มคลุกกับเกลือ หน่อยนึงใส่มะพร้าวหน่อยนึงคลุกใส่น้ำตาลหน่อยก็อร่อยอ่ะคุณเนี่ยค่ะตอนนี้ขยายตั้งหลายต้นอันนี้คือปล่อยเขาไว้อะเดี๋ยวพอต้นเล็กๆขึ้นอีกจะก็จะต้องขยายไปไว้หน้าบ้านอีกแล้ว ค่ะก็ใบสวยงามใบใหญ่มากนะคะเนี่ยค่ะ อ่าเห็นไหมคะใบไม่มีแตกเลยค่ะคือเขาเหนียวของเขามากนะคะ โตไวด้วยค่ะเพื่อนๆรดน้ำดีๆเอาน้ำซาวข้าวมาใส่เขาบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราปลูกทิ้งขว้างต้นเขาก็แกนต้นจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็ประโยชน์เยอะเพื่อนๆโดยเฉพาะหัวปีกินอร่อยมากเอาไปแกงเลียงโห แล้วก็อันนู้นก็กำลังออกอีกนะคะ เห็นไหมคะ ก็เราก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะเพราะว่า พอดีฝนเพิ่งหยุดนะคะก็เลยค่อนข้างพื้นแฉะหน่อยเดินระวังนิดนึง ค่ะเห็นไหมคะ ก็ใหญ่มากนะคะหัวปีเขา ก็ต้นเอ็นนิดนึงเดี๋ยวต้องหาอะไรมาค้ำค่ะ ค่ะก็ประโยชน์ของกล้วยน้ำว้าน้ำว้ามีเยอะ ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ